เอาละครับ วันนี้จะมาด่านที่สองกันนะครับ กิจกรรมด่านที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงก็คือจะเป็นตัวกับ ตัวลูกบาศก์ธาตุลมนะครับ สำหรับตัวโบนัสเนี่ยก็จะมีเคอร์ชิงมีฟิช แล้วก็มีอัลเบโดนะครับ อีกตัวหนึ่งรู้สึกจะเป็นนายน้อยนะฮะ ครับ แต่ว่าทีมผมเนี่ยจะเห็นว่ามีแค่เคอร์ชิงตัวเดียว นะครับ แล้วที่เหลือก็เป็น ดี พี เอส นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าเคอร์ชิงเนี่ยถ้าเกิดเอามาลุยด่านเนี้ยแล้วก็ปรับโหมดความยากกับทุกระดับเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นสายกายภาพเอานะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราจะทำ challenge ที่มันยากสุดนะครับ มันจะลด damage ธาตุไฟฟ้าลงด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ damage ธาตุไฟฟ้ามาโจมตีเนี่ย ก็ทำให้แบบเล่นยากมากขึ้นนะฮะ หรืออาจจะให้เพื่อนใช้เป็น damage ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ขอเน้น damage เยอะๆนะครับ ไม่ต้องฮิวเลยก็ได้ ใช้เน้นหลบเอา นะฮะ เนี่ยครับ ผมผมเนี่ยตีแค่โยนไฟฟ้าไปเฉยๆ ให้ศัตรูติดธาตุไฟฟ้า
急がないと。行け。我が剣よ、影に従え。